อาน้องเออละเดืองอย่างข้างกายวัตีขาได้อาโดปลาปาลาสาวเออได้อาปาปาลานาลาน้องได้อานาปลาปาลา ว่าซาเดืองนาเยืองข้างซ้ายเรียกตีขาได้อาโดปลาปาลา
เรามาจะเรียงลงมาเอียงข้างว่า เดี๋ยวน้องจะเรียงเอียงข้างว่ามาตีขาได้ ตำลึงทอง
อาโป ละเดืองเยืองกลางว่า มาตีขาได้อาโดตำลึงตรงสาวเออได้อาตำลึงตรงนาลาน้องได้อานาตำลึงตรงว่าซาเดืองนาเยืองกลางว่ามาตีขาได้อาโดตำลึงตรง
เดี๋ยวตีที่ปานัก
เอ้ยคืนนี้ว่ามา แกไปนี่ลง คน
สวยที่ปานักมันยกขึ้นแล้ว
ลบไปดูนะ
เออใช่ โอ้ยมันนางอยู่ปลบเราตีที่ปานักยกขึ้นบน ยืนดีวะ
นี่เพื่อนเนอะ
ไหน ครับ
วันนี้เลิกไปแล้ว
วันนี้เหรอ
ครับ
แล้วแต่โอกาส
อย่าแคบนะ
ไม่แคบ
สัญญากันก่อนโบนาลงกับมัน ไม่ต้องรบไปเกี่ยวตาลไม่ต้องรบไปตัดกล้วย ไม่ต้องรบไปหูกาว ไม่ต้องรบไปหัวกาวต่อ
แต่ว่า มึงอ่ะ
กาไม้ ต่อเดียวตาหนังกับดาวดีตุนไม่ต้องห่วง วันที่ที่บกมีหน้านี้แกตึ้งบินมาอย่าง ปุ่มบอกมือ ตาหวาตู้กัน ไปบ้านปุ่ม
ใช่
ไปอย่างก้าวผมจับมือเลย ตาไม่ตู้ไอ้ถูกเจ้าหนัก
ได้ปะนั้น
เฮ้นางกันอารมณ์ดี คนที่นี้คนเก๋อย่างลุยนะ
อ๋อทีนี้ก็อนุรักษ์
ไม่เหมือนบานปุ้มแมว
ได้
อย่าง27 28 ปีนะ รุ่นนี้น่าอยากเลย อีโก้เมียอีไปแต่งงานบางกะนัวคนไปห้าคนตาคนแก่เตวัดย้อยนึง ทีหลังได้จำมาทีเมียดีว่าคนแก่ๆลุยลุย ไอ้ดูอยู่ นายดีลกเดี๋ยวแม่เต้ากระจังปลาเกาใหญ่ล้านหนัง ตอนนู้แก่ๆไม่ได้กวาได้หนังมั่งไง
เรียกมาเจ้าร้านมาผือ
เดียงไว้ตาตอนนู้ไม่ได้ด่าเมกันเนี่ย รุ่นนี้ไม่ปลือหยิบจับกันเลย
ก็ว่าได้ปล่อยน้ำแกงได้
มันดินตุ้มว่าตันมาตาดิน
ออกมามั่งดิ คนแก่ๆรุ่นนี้ดีว่าเด็กเลย รู้ไหมเด็กหญิงเนี่ยอยู่ลำบาก
ฟันปลื้อดิน
คนเฒ่าคนแก่รุ่นนี้เราเล่เราบายใจแต่ว่าเด็กหญิงรุ่นไม่นายเล่
ฟันปลื้อ
เล่แล้วอยู่เหมือนนัวหลดเครื่องมดมัน โลกอะ
หลักเรื่องมันสอยเด่นคือมันสอย
เล่แล้วเด็กหญิงเนี่ยอยู่เหมือนหลดเครื่องมดมัน นายรุ่นตก
โอ้ยยำ แต่หน้ามันก็ลุ่นตกนะ
แต่ว่านี่คนแก่รุ่นนี้เรายกมือไหว้เป็นข้าราชการจันชุ่ง อย่างไม่คนละ900ได้มั้งแล้ว
600อย่างต่ำจ้ะ
ปีไก่
ครับ
ให้ปีไก่เล่นหน้าไปตาโนนะ
ครับ
เพื่อนจะมาหันมาตานี่
เล่ตา
ปลอดส่วนไง
ก็ นี่ก็ปัญญาเลย
แล้วฮะ อ่ะ
ไม่จ่ายอันปลานี้จังหวัดปีล่วงปุ่มบ่ายจอยปลาตก
กับ
อันเล่ปลาอกปลานี้จังหวัดยนยนแต่ทับพื้นเราไม่นะจริงนี่ไม่จะเอาน้อยแม่บุเราปีนเนี่ย
ปันเพื่อเราก็ต้องทำความรักดีก่อน
มัน
ผมมนุราชสุชาติญาติฝากกราบคารวะมวลมหาประชาชนทุกท่านครับ
ว้า มาตีปีนไป ในหมดหาประชาชนปัดพื้นดาวดิน
นางมวนจ้ากันลุยจ้าไหม
โอ้ วันบนหมาเลยนะ
มวนหมา
โอ้มวนคือเบจาก
กับผม
โอ้หมาคือผู้ใหญ่ประชาชนคนตัวไป
กับผม
ตึงไม่แล้วใหญ่ดูกูว่าดิ กูเล่นทุบเราตานเนี่ย
เราปันนี้ว่านะ เราในต้านนาทีว่าปีไก่นี่เป็นรุ่นปี ปีล่วง
คือมึงปฏิวัติเด็กตัวว่าบัวเบาต้นแก่นี่ต้น ว่าต้นแก่แต่เพื่อนมันนั้น
เรามาจัดให้เขาเล่นแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทว่ามันไม่มั่วกัน
มัน ไอ้เป็นสเต็ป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 
ให้เป็นโคให้เป็นโคให้เป็นโค
ไอ้เป็นโก
ต้นโคผม
ได้
โนราไก่โคโนราชูชาติโนราชู
เล่นกันร้อยขากันด้วยกันเจ้า
ซึ่งไอ้โนราเมินโคโนราโชด และไอ้โนรา
กองกว่า
ผมไม่อยากเรียกเลยโนรานี่ ไม่อยากเรียกเลย
เลย
จะเริ่มไม่อยากเรียก
ใช่ใช่ไปขันเลยดิน
ออกใจใจกันไอ้โนราจะเริ่มใจโคโนราโกงเล่นกันคนละบทคนละบทคนละบท
กองใจกองใจใจกันร้อยแต่นี่แต่
กองใจกองใจแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะใจกองใจกอง
พูดนี่เล่มันกับปิ่นโตไป
นะเราจัดไปเป็นบท อุปชาครับเราสองคนปิดใครเลยเราก็เล่นบทได้ดีเราสองคน
ต่อเดี๋ยวนี้เนี่ยจับมันดูดอน
เราเล่นบทอายๆเลย
บทเด็ก
บทเด็ก
ๆ เลย บอก ด้วย
ๆก็แต่ว่า การอุปชา
ปีร่วง
ยับมาแก่ๆเดตะกี้โตได้เงิน
เมพลอมลูกกูพลอมดูลาพลอมพวกกินข้าวกับพลอม
พร้อม
เราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อมไปกัน
ต้องมาเนี่ย พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมในก็เช่นหนอกวิธีที่ เอาบทต่อไปนะครับบทต่อ
ฮะเลโนตีตีพานะ ชวนมือชักหนึ่งชักเป่าเต้งทอง
ออกมาดีที่พานา
เรียบล้วนมือชัก
เอาด้วยมือจากเอาเส้นทองกระดองมือจากเอาเส้นทองละน้อง มือจากแล้วเส้นทองขอตีสี
อาตีตี
พานาล้วนมือจากแล้วเส้นทอง
ตัวเอิงอันเนยได้ละเมื่อโนงมาตะนอง ไม่ได้เดียวน้องอื่นนะ วันนี้และวันสำคัญพี่น้องครับไม่ได้เมื่อโหนงเร็วก็ว่าคุณตัดจุกพุกพาพี่น้องครับ เป็นสิ่งที่ทำได้ติดชุดของโนรานะครับหนึ่ง ไม่ล่าจิก
ถูกต้อง
ไม่ปันนี่ปันนี่ปันนี่ สอง การตัดจุกพุกพาไทยเดียต้องอ่านโนราย่อยปล่อยเลยอีเล่วะคุณที่ตัดจุกนี่มีความพร้อมหรือยังไม่แก่พร้อมพันนี่ปันนี่ปันนี่จ่าย พร้อมเรื่องบทเรื่องกลอนเรื่องหน้าที่หรือยัง แล้วก็สาม ตอนนี้พร้อมแล้ว
อะไรพร้อมครับ
กราบนิมนต์นะครับอาจารย์
ครับ
จันกาวคนไม้
นั่นแล้ว
โอ้กองใจไม่ปลื้มพวกเราไม่ปลื้มเราไปนะ
ใกล้ๆครับ
ตึงปอดตีจ้างมาอย่างจันได้อยู่พวกเราแต่ว่าดูอาจารย์ดู
กราบนมัสการนะ
ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านิมนต์เข้ามาในโลกเลย
บนนะครับบน
นะครับเราทำพิธีตัดจุกสะก้อนนะ กราบนมัสการนะครับ
บนอาจารย์เนอะบนอาจารย์
ทำนะครับ
เลยไม่ได้จะเหมือนน้องทำนองพระเทวดา
ว่าในเมื่อน้องและทำนองพระเทวดาก็น้องพระเทวดาละน้อง
พระเท
พระเทวดาวาดาและไว้เมื่อน้องทำนองพระเทวดา
กะเลโลปาโกมืออาคุณศรัทธานักวาวาย
ออกมาปาโกกะเมื่อ และคุณสัทธานาก็ว่าวายก็น้องสัทธาก็ว่าวายละน้อง ว่าปาโก เมื่อและคุณสัทธาและก็ว่าวาย
กระทางงานเสียกระดำเสียเมีย และเสียดำเสียว่างลูกว่างเมียเรายังห้าไม่
ออกมา
เสียดำเสี
ย
ว่างลูกว่างเมียเราห้าไม้ก็น้องว่างเมียเราห้าไม้ละน้องว่างเมียเราห้าไม้ว่าแต่เสียรำเสียว่างลูกว่างเมียห้าไม้
เพราะว่าถ้าได้เมียแล้ว
ไรละโดย
ลำบากจนว่า
ปีใหม่ที่เรานะตั้งแต่ตัดยุคพวกปลามีพวกปลามาปีพศ2545มาถึงปีนี้ปี57แล้ว
พี่ใครไม่เมียดี
ไม่มีเมีย
ไอ้เหี้ยมันผมเลย ผมไม่จะอย่างเมียแล้ว
การหน้าเมียจะอะไรไง
นะ
เปียคนยิ่งเรามึงก็รับเมียเอาเมียไม่เอา
ไหนไม่เอาพี่ ไรอะ
เราโปรยจัง
ไรอะ
หนุ่มยางไต่โอ้
โอ้
ไม่เอา
มันวันก่อนที่แล้วอุบัติเหตุหน้าบ้านผม
ไร
นึกว่าก็จนกันเรื่องนู้ต้องลงไม่ใจ
ซึ่งกา
วันนุ่มคนนี้ไปก้าวรอคนล่าง จนว่าพบกันกันนู้
จริงหนึ่งการกับคนยิ่งกับอะไรคนยิ่งนี่ไปปีแรกเป็นแล้วแต่แค่เล่นน้อยเจ้ามือเจ้ากากูไม่เอา
ตอนนั้น
ครับ ครับ
พอคันถ้าได้เมียแล้วจะทิ้งเสียทิ้งเสียไว้ก็ไม่ได้
พอได้ก็น้องเมียแล้วจะทิ้งเสีย เสียไม่ได้น้องทิ้งเสีย ไม่ได้ละน้องเอาทิ้งเสียไม่ได้หวานได้น้องก็เมียแล้วเราทิ้งเสีย เสียไม่ได้
แล้วพอคุณสันทาแกว่าไว้ แล้วน้อมรังเลยวังทา
พออาสังฆาก็ว่าวายว่าน้องคันวันทนาก็น้องน้องคันวันทนาละน้อง
มาเออดอกการวันทานา
ออกคุณสัทธาก็ว่าวายว่าน้องคันวันทนา
เราเริ่มพบจุก น้องเอ้ยเจ้านาเจ้าเอ้ยน้อง เราเจ้านา
นั่นคือบท ที่หนึ่งและก็บทที่สองพี่น้องที่เคารพครับที่เล่นในพิธีกรรมด้าน